ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
ดุดฮ้อนแดดเด้นี่
ฮ้อนแดดคนดิพ่อ
คนก็ฮ้อน กล้วยก็ฮ้อนเนาะ
โอ้ยพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเบิ่งนะครับแต่กี้เพิ่นเป็นคอกงัวพี่น้องเฮาเดี๋ยวนี้เพิ่นก็มีทั้งงัวแหละครับ แต่ว่าก็เพิ่นเน้นควายนะครับช่วงนี้ แต่ว่าหัง โอ้ยผมประทับใจต้นโตควายอยู่นี่แฮงพี่น้องเฮา โอ้ย พุ่นน่ะ ชมควายก่อนนะครับจังถามรายละเอียดเพิ่น เบิ่งแน่พี่น้องครับ เนาะมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นซะก่อนไหมล่ะ สวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวให้พี่น้องให้รู้จักนำแน่พ่อ
ผมมันพ่อเดชครับ
นี่พ่อเด็ดเนาะ
อยู่บ้านห้วยแสงตำบลภูปอ
บ้านห้วย บ้านห้วยแสงตำบลคู่ปอ
อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
เข้าขึ้นอำเภอเมืองดิพ่อ
ครับ
มันคือไกลแท้
จังหวัด
<laughs> มันคืออยู่นอกกักแน่แท้
ห่างอยู่ดิเกี่ยวฮอดสมเด็จ
โอ้ให้ว่าเฮาของเฮานี่เป็นรอยต่อเด้ครับเนาะ
ต่อเขต ครับผม
เป็นรอยต่อระหว่างสมเด็จกับสารสขันนำบ่
ครับ
สาม
สำคัญ
อำเภอเนาะ
อำเภอเมือง
แต่ว่าเฮาขึ้นอำเภอเมือง
ครับ
เบอร์โทรเบอร์ติดต่อไว้นะพ่อ
062
062
490
490
4379
4379ปีนี้อายุกี่ปีแล้วพ่อปีนี้
50 กว่าเลยครับ
เอาคือยังรอๆคือยังหนุ่มๆอยู่แต่งตัววัยรุ่นอยู่ <laughs>
51แล้ว
51แล้วนะพ่อเนาะ
พ.ศ. 14
โอ้ยคือจังไหนจัง มาหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายล่ะพ่อ
ผมมีอะไรนะครับว่าสิเลี้ยงกล้วยเห็นให้เจ้า เลี้ยงคือจัง
แต่กี้เฮาเฮ็ดอีหยังปลูกม่วงนี่ติ
ปิวปักม่วงครับ
หลักๆเฮาคือบักม่วงกันบ่ครับ
ครับปลูกม่วง
ได้ดีบ่รายได้เป็นได
ก็ได้ใส่ล่ะ
พอได้ใช้เนาะ
ครับ
แต่ว่าบัดนี้ มาเห็นพี่เห็นน้องเฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮาก็เลยมาเลี้ยงนำเนาะ
ครับเบิ่ง YouTube ไป YouTube มาก็คืออยากเลี้ยงควายเบิ่น
<laughs> โอ้หลังจากที่เราเจ็บหมักม่วงแล้วเราก็มานอนเบิ่งโทรศัพท์นะครับ เบิ่งผู้นั้นผู้นี้เว้าเบิ่ง ใน YouTube แน่ในอันนั้นอันนี้แน่ แต่ว่าบ่ได้เว้ากับผู้สาวบ่พ่อ
บ่
บ่เว้า <laughs> โสโดนจังน้อยพี่น้องครับผมอยากให้พี่น้องได้เบิ่งควายงามๆนะครับเบิ่ง มันมีค่ามีราคาบ่พอตัวนี้
นี่ครับนี่ครับ
หลายปานใดเปิดไป
เปิดไว้26ครับ
260,000เนาะ
ครับผม
มันสูงหลายปานใดครับพ่อนี่
สูง143ครับ
43ลูกแรกเนาะ
ครับลูกเรียกท้องสาวครับ
พี่น้องครับ จะ
ท้
ผมอยากให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อ
องเทพบุตรโค้มโตครับ
ตัวนี้
ครับ
โค้มตัวเทวบุตรมา กับไอ้เพิ่นเฮ็ดใบให้ว่าพอ
มีครับมีครับ
มีอยู่เนาะ
มีใบจ้ะ
ลายเส้นของเจ้าของพ่อพันธุ์เด้เนาะ
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็คือใบเอกสารเฮาอยู่บ้านเนาะ
ครับ
แม่นบ่
ครับ
พี่น้องเบิ่งตัวเอาพี่น้องครับ
เน้นเบื้องตัวกิ่งครับแล้วก็มาตรวจเอกสารเลยครับ
มาเบิ่งเอามาเบิ่งเอาเนาะแต่ว่าผมก็เป็นซื้อพี่น้องครับเป็นซื้อแล้วก็มาทายสู่พี่สู่น้องฮะเทียพี่น้องอยากเบิ่งอยากเห็นอยากแนะนำนะครับให้พี่ให้น้องฮู้จักว่าอยู่กลางป่ากลางดงพี่น้องเฮา <laughs> เลี้ยวไปบ่เห็นหยังยังมองนี่ <laughs> เห็นแต่ดงพี่น้องเฮาป๊าดตัวแต่ว่างัวควายอยู่นี่มีแต่ที่เด็ดนะครับบนน่ะ พอดังๆอยู่นี่มีหลายตัวเด้อพี่น้องเด้อ
หลายตัวให้เบิ้ง
หลายตัวให้เบิ่งมาเรียกเบิ่งเอาแต่ว่ามื้อนี้ผมก็สิเปิดเข้ามื้อนี้เปิดสู้พี่สู้น้องนี่จักตัวพอ
มาสิเปิดไว้2ตัวครับ
สองตัวเนาะ แต่ว่าในคอกก็
หลายตัวอยู่
มีให้เยี่ยมให้ชมตลอดเนาะ
มีอยู่7ตัวครับมาเลือกเอา
เจ็ดตัว
กันถือราคากันปล่อยทุกตัว
แต่ว่ามื้อนี้ผมเปล่าพี่น้องครับคือมาด่วนๆเพราะว่ามีควายเทิงรถน้ำตัวหนึงผมจะไปส่ง
ทั้งนี้ไปส่งกล้วยบ่
<laughs> ไปส่งควาย <laughs> ด่วนๆก็ได้ทายแค่สองตัวพอเนาะพอเนาะ
ครับครับ
เท่าไหร่ก่อนตัวนี้26ดิ
26ครับ
260,000พี่น้องเฮาแต่ว่าต้นโตนี่โพดแล้วโอ้ย โอ้พูดไหม
ประกันในสุยางครับขาทกขาถอนหางดอก
ปา ดตัวบ่มีตำหนิยังนะพอเนาะ
ครับ
ไอ้พอยืนให้ยืนนี่ละเดี๋ยวผมไปถ่ายก่อนผมถ่ายทางนั้นมันเงา
เอาหยุด
มันย้อนแสง
อ่ะ
<laughs> ศาสตร์นี่ว่าพอศาสตร์ปูนอนในเบียงอยู่หลังกล้วยนี่ <laughs>
นอนได้เลยครับหลัง
โอ้ยอยากได้ศาสตร์จากผืนเด้นี่แม่ไปปูนอนทางนี้คือสิครับ
เห็นเขาจะเปิดมิได้300,000 กว่าเลยครับรุ่นนี้
กะบ่เป็นหยังพอสร้างเพิ่น
ได้มาถือก็ได้เปิดถือ
ธรรมดาธรรมดาเนาะพอเนาะกันพ่อพี่พ่อน้องผู้ใดเพิ่นเป็นมือใหม่
ครับ เปิดปันกันไป
เพิ่นอยากได้ไปเลี้ยงอยากเฮาก็แบ่งปันเพิ่นไปเนาะ
มันเลี้ยงผู้เดียวไม่ได้ดอก ครับครับ
อันนี้ราคาห้องซื้อซ้ำแม่นบ่
ครับผมต่อรองได้ครับได้ครับ
ต่อได้อีก นั่น รวมส่งไป
ครับส่งให้ฟรีครับ
ส่งให้ฟรี
ทั่วภาคอีสาน ภาคใต้ภาคเหนือผมไปไกลพอด
โอ้แน่นอนแน่นอนขนาดพี่น้องเฮา
หยด
เป็นควายลูกแรกนะครับท้องกับเทพบุตร101นะครับ
ลูกไส้เก้าเจริญตัวแรก
แมนแมนครับแมนออกจากคอกอีพญสีเฮาที่เนาะ
พ่อสีทั้งพ่อสีคนน่ะ
โอ้ถ่ายไหมพี่น้องมึงเอาพุ่นม่นเลยครับ มังนาวตัด
บักเวอร์ซะบักน้ำมันหน่อยพอด
แล้วก็ มักเวอร์ติ
บักเวอร์
มักสมโอติ
สมโอไป
<laughs> มักสมโอตัดพี่น้องเฮามึงเอานะครับนี่เป็นควายลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อเด้อท้องแรกนะครับ
ท้องสาว
ท้องสาวพี่น้องเรียบดีแล้วพอเนาะ
ครับดีครับม้วนปานยังเลย
โอ้ยพุ่นนะพี่น้องเฮาเรียบดีเรียบม่วนเรียบน้อยกอดดีเนาะครับเนาะ
ครับ
หางกะลามดีได้การพี่น้องเฮาขวัญดีหาบเงินหาบทองมีนะครับตกสวงตกสบาบมี สองทางมีพอ
มีอยู่อันหนึ่งครับ
อ๋อมีควันสองทางผมเนาะเบิ้งหน้าเขาก่อนไหมบ่ได้ โอ้หน้าเขาเปิดดีจังไหม
เขาครับ เขาเปิดเขาไง
เป็น ส่งเขาขั้นสั่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
คนเขาควายใหญ่ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับข้อสองอ่องเอิกบังพร้าวใหญ่นะครับ ให้ว่า ขานี่ขาหน้านี่ยืนบ่ชิดกันพุ่นละ
ขากว้างครับ
<laughs> ใหญ่แฮงโอ้แต่ว่าผมมักแค่หลังแกนี่ไหมคือโพดถึงพ่อ ป๊าดพี่น้องครับ
คือนอนได้
ปูสาดนอนได้เด้อพี่น้องเด้อ พูดนะ
น้ำบ่หงหลังบ่เอ็นบันได
<laughs>
<laughs> ที่จริงหลังตรงคักเลยครับแต่ว่าหลัง
เอาอันนั้นตอนนั้นนะวัดได้ 45ได้พอมันบ่
ครับ ครับ145ครับตอนออกมาใหม่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันคือมันท้องใหญ่เนาะมันจักเดือนแล้วก็
ๆครับมันหยุด โอ้ยบ่6 เดือนกว่าแล้วครับ
6 เดือนกว่าเนาะ
ครับ
แต่ว่าเฮาก็เบิ่งเอกสารอีกทีนึงเนาะแต่ว่าเพิ่นเอามาตั้งแต่เฮามาตรวจท้องเอาแต่ใหม่ๆนั่นบ่ครับ
ครับ 3 เดือนนี่แหละครับออกมาเป็นกล้วยหน่อยๆอยู่
โอ้แสดงว่าอยู่โดนเติบตัวนี้
แต่ว่าแตกออกคักอีหลี
โอ้งามงามพี่น้องเฮา โอ้แน่นอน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 260,000กับความสูง143พี่น้องครับ ก็ลูก2ลูก3ก็สิใหญ่ไปอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับ โอ้ลูกสามวันนี้มันยังหยุด
แม่นครับลูก3ลูก4พุ่นละ
จ้ะเอาตัวไม้มาบัน
โอ้ไปเอาตัวไม้ออกมาบัดนี้
โอ้ฮ้อนแดด
คือปล่อยมันออกมานี่แม่มันสิบ่กัดกล้วยตินี่แม่
บ่
ตัวแม่ตินี่ ว้าย อย่ามาไก่อายเด้อหล่ะอย่ามาไก่อายเด้อ อายย่าน
โอ้อย่ากัด
ตัวนี้ก็เปิดสิครับ
มา
เปิดว่าไผได้ปิดบัวมาเอาเด้อดิ <laughs> พูดนะ
โอ้ขี้ตมเต็มเลยเอาธรรมชาติเลย
โอ้ยเอาสิละพ่อเอาสิละบ่ต้องไปท่าเขาบ่ต้องไปแจ้งเขาดอก
เอาน้ำอีกนะ ยอด
เอาคามก่อนพอเอาคามก่อน
ตัวนี้วะครับ
ครับ
35ครับ
สามเปิดไว้เนาะ
ครับผมเปิดไว้ที่รัก
ราคาเปิดราคาห้อง
<laughs> เปิดไลฟ์ขายหน่อย
<laughs>
เพื่อต่อเนาะ
เพื่อต่อแมนแต่ว่าเฮาขายเอาเพียวน้องนะย่ำนั่นเนาะยับไปอีกพอยับไปอีกมันดัง
เอาอย่าไม่ละเอาพี่
ยับไปอีกยับไปอีก จังสี่ถือแดดมันจังบ่ดัง
โค้งนะครับ หยุด
ให้เจ้าของควายกับควายตากแดดครับผู้ไทยอยู่ห่ม <laughs> เป็นลูกสาวไผละพอนี่
เพิ่มพันล้านครับ
ป้าดตัวนี้ไหม
อายุหน่อยๆครับนี่
จักเดือนพอ
ปี1 เดือน
13 เดือน
ครับ
นี่พี่น้องเฮา13 เดือนสูงเท่าไดพอ
136
136เท่าไรก็เปิดไว้ราคา30ยังก่อน
35
35เนาะ
<laughs>
โอ้พี่น้องเฮา
เปิดเพื่อต่อซื้อ
อันบ่ได้โอ้ราคาได้ผมโอ้โตคุ้ยได้11 เดือนสูง135 36มันบ่ธรรมดาได้พอเนาะ
อันตัวนี้ไม่มีหมองตีครับเดินกันเลย
โอ้ยลูกเบิ่มพันล้านแม่พี่น้องครับนี่เขาให้ว่าเขานี่กลมๆอยู่เนาะพอเนาะเขากลมๆหน่อยๆกลมบล็อกเลยนะครับนี่
เรียบงาม ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องครับพุ่นนะ
เบิ่งท่ายืนแล้วหล่น
ข้อสองอ่อง โอ้อัตลักษณ์ควายตัวนี้นี่บ่ธรรมดานะครับแล้วก็กำไรแขนกำไรขามีครบทั้งสี่เลยพี่น้องเฮา ถุงเท้าขาวกำไรขาดหมดทุกขาเลยครับ โอ้เบิ่มพันล้านเนี่ยบ่ธรรมดาอีหลีทรงหลวงบ่ธรรมดาอีหลี เบิ่งถ่ายเขาพี่น้องเฮา จับหมุนพ่อมานี่จับหมุนให้หนามาอยู่ทางพี่มานี่
ตืดตืดตืด
ดากสั้นเรื่องๆดีเนาะพ่อเนาะ
ครับดาก เลื่อแล้วครับตัวนี้ อายศ
เอาลูกยอด
ยศ
คันผมทายทางนั้นมันย้อนเสียง
แมงวันหลายครับโบนิ่งดอก
แม่นๆครับเฮาอยู่ป่าเนาะอยู่โคกเนาะ
แมงวันตอมขามันหมด ครับ
อยู่โคกอยู่ป่ามันเลยเหลียกหลายแมงวันหลายโอ้ยาวตัวนี้พ่อ
ยาวคักก็ลูกเก้าเจริญตัวนี้
บ่ค่อยเห็นดิเนาะ
บ่ค่อยเห็นดอกเบิ่มตัวยาวๆจังซี่
เนาะบ่ค่อยเห็นลูกเบิ่มตัวสียาวปานนี้
ผมก็ไปหาเบิ่งอยู่มีแต่ตัวป้อมๆ
แต่ว่าหังอ้างหลายเนาะ
ครับ
อันส่วนมากลูกเบิ่มเนาะ
ช่วงมากลูกเบิ่มนี่อ่างลึก
อ้างออกเลือกดีแล้วก็ท้ายเต็มตัวนี้ยาวพร้อมท้ายดีพร้อมนะครับ
ท้ายเต็มดีอยู่
หางก็ยาวดีตัวพี่น้องเฮา ขนาดขั้วน้อยได้เดี๋ยวมันถือน้ำเลี้ยงนี่เนาะ
ครับ กำลังหัดกินหัวอาหาร
เป็นไปครับ
กินเป็นอยู่ครับแต่มัน กินบ่ค่อยหลายดอก
เลี้ยหน่อยๆเนาะ โอ้ขาหลังมันพี่
คันถึงหัวอาหารเป็นคนละตู้แล้วครับมันกินเป็น
ว้ายบ่ว่าแล้วนี่เป็นขั้วน้อยอยู่ครับนี่เป็นขั้วน้อยอยู่นี่เบิ่งสีผิวเบิ่งขนไก่จักตัวนี่ ขาเหยียดดีๆพี่น้องเฮา
ปีนึงเดือนนึงเนาะ
ปีหนึ่งเดือน ป้าดตัวพี่น้องเฮาตัวนี้บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องโดนๆนะครับโดนๆผมสิมา บัดนี้กาฬสินธุ์ผมบ่ค่อยทายสำเด้บ่ค่อยมีพี่มีน้องพ่อได้เอิ้นผมมาทายครับ
แม่นบ่เห็นมากกะสินจักเที่ยเลยเอามากกะสินลองเบิ่ง
นี่แม่นแม่นแม่นมาพ่อได้มีพี่มีน้องมาทางนี้นะแม่หารถผมยางหัวพ่อได้แว่มานะแม่
<laughs>
<laughs> โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้บ่ธรรมดาเลยเขาเปิดดีสำนี้ตัวนี้เนาะครับเนาะ
มาหากันโลด ครับเอาเบิ่งหน้าเขาครับ
เขากลมๆเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่เขากลมๆเลยนะครับ13 เดือน สูง135 36
ตอนคัดดอกไม้ก็มีอยู่ข้าง
ขวัญนะครับมีครูป่ะพ่อ
บ่ครับนี่ตัวเดียว นี่ฟังเดียว
นี่ ขวัญพี่น้องเห็นบ่สังเกตตรงบ่ตกสวงตกสว่าบ่ค่อยมีเด้เบิ่มเด้สายเบิ่ม
สายเบิ่มบ่ค่อยตกกันบ่
ครับบ่ค่อยตกครับแต่ว่า
นี่ตะกายบ่
หาบเงินหาบทองนี่งาม นะครับเอิกไงตัวนี้แข้งขาดีป้องแข้งป้องขายาวเป็นแต่ใหญ่เป็นแต่สูงครับเพราะว่า เขาเอิ้นว่าหยังก็พอไอ้เล็บน้อยมันจับสูงเนาะ
ครับเรียบหน่อยจับสูงดิ
และเล็บน้อยจับสูง
สูงแท้ตัวนี้แต่ขนาดได้น้อยก็ยัง135
สูงแท้สูงแท้
36
โอ้หายากเลยพอเนาะ
แม่นบ่มีหรอก
13 เดือนไหมเนาะ
13 เดือน
13 เดือน
ดังนั้นก็มีบาง126 27นี่หลายอยู่
แมนครับบืนๆเนาะบืนๆใส่30เนาะมุ่นนั่นเนาะ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ว่าธรรมดา
ตอนนี้มัน 35 36แล้ว
เห็นแม่เขาว่าพอเนี่ย
แม่บ่ครับ
ครับ
แม่ก็เห็นอยู่150 53บ่
53
แต่ว่า155มันประกันว่า153
โอ้แต่ว่าเฮาไปเห็นอยุ่นบ่
ครับ
ได้การเลยตัวนี้
โอ้ย
ไปเอาควักแม่งเรียกจอมัน
ยังพันจ่อ
โอ้ยพุ่นน่ะ พี่น้องครับ
ไปครับไป โอ้
ไอ้เพิ่นเปิด คลิป แรกนะครับให้พี่ให้น้องได้ชมซ้ำนี่ซะก่อนแต่ว่าผมสิสาดกล้องไปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก ลูกเก่า
ฮะ
เบิ่งลูกเก่าเจริญ
นี่บ่โซ่ตัวนี้บ่
ลูกเก่าเจริญมันสูงเท่าใดก่อนน้องนี่
ทึก
ทั้งหน้า143ไทย 146 47หน้า143ลูกเก่าเจริญเนาะตัวนี้เนาะเขาใส่ยังไว้ตีทองไป
ภูเขาไฟครับเพิ่งผสมใน อาทิตย์หนึงนี่
โอ้เพิ่งผสมได้อาทิตย์หนึง
เอาเบิ่งลูกสร้างอุดรไงเป็นแต่เอาบ่นี่มีผู้มักบ่
โอ้โถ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 แม่ยังกับลูกไผ่ก่อนนี่พ่อ
สร้างอุดร
เอาจากว่าที่เปิดสองตัวดึกไปตะพืชเด้อพี่น้องเด้อ
บ่มันหลายตัวอยู่แต่เอาไว้ส้มไม่ซื้อเทียบผู้มักน้ำ
ให้ชมให้ชมเนาะ หายากเด้พ่อ
ครับลูกสร้างอุดรกำลังมาแห้งได้อยู่นี่
ลูกสร้างอุดรหายากเด้หายากกระแสแจ้ตัวนี้กำลังดูเดือดแล้วตัวนี้
ครับ
นะครับโอ้ ปะโทษข้อกับหนาแม่ว่าคือปวดแต่
สร้างแท้เลยครับ สร้างมาปลอม
ป๊าดหนาแม่เนาะคือพอเลยตัวนี้ไหม
ครับ
โอ้ตาแดงครึ่งเลยเว้ย
หน้าใหญ่หัวใหญ่ขาใหญ่ตีนใหญ่
เรียบแม่มาคักมาเนี่ย ป๊าดจักเดือนพอนี่
ตั้งแต่15 เดือน
15 เดือน
ปี3 เดือน
ปี3 เดือน เขาก็ยังกลมอยู่เนาะขนาด15 เดือนน่ะกลม
สูง135 36ซ้ำกันกับตัวนั้นนะครับ
โอ้ ยสูงสำคัญกับลูกเบิ่มมังหันตัวนี้แต่ว่าอายุไปหลายแล้วเนาะ
ครับ ถ้าอายุหลายกว่า 2เดือน
อายุหลายก้อนแล้วอายุหลายก้อน
3 เดือน
3-4 เดือนแล้วครับคุณนะ
ยศ
แต่ว่าขาใหญ่แห้ง ปาดลูกสั่งอุดรเอาทีมน้องครับ
หัวงามเด้หัวโหนกงามพร้อมเพิ่น
มีที่เด็ดอยู่ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ กะหลายๆคนหลายๆท่านอาจสิบ่ทันมาเห็นนะครับนี่ พูดนะ
เดี๋ยวเอาของถือกมาให้เบิ่ง
ของถือก็มีติ
<laughs> มีของถือกก็มีฮักถือกก็มี
ก้อนเฟี้ยงติ <laughs> โอ้ยพี่น้องพูดนะ ไม่ธรรมดาเลยครับ
นี่มีตึกถือกอยู่นี่ตึกถือกงามๆ
งูถืองามๆก็มีเอาไปหันเลยพ่อเดี๋ยวผมขอไปถ่ายหันเลย
เอามาเบิ่ง
อันนี้เป็นของงัวเก่าเฮาติพ่อนี่
ครับ
เข้าไปเลยพ่อเข้าไปเลย เข้าไปเลยไปจับเลย เฮาถ่ายนี่ก็ได้บ่เป็นหยัง
บ่พอแสนก็มีนี่ลูกเก้าเจริญพร้อม
ตัวลูกเก่าเจริญเปิดได้บาทพ่อ
ใต้แสนครับ
ใต้แสน เอาเป็นว่าใต้แสนเนาะ
ครับ95ไป
เอามา
ใต้แสน
มันสูงเท่าไรพ่อนี่
สูง128ครับ
128 95,000มาเบิ่งเอาพี่น้องเฮามาเบิ่งเอาเด้อผมเน้นชมตัวจริงนะครับ
ครับ ตัวนี้ประกันหางดอกเลยครับดอกอีหลี
ประกันยังก่อ
หางดอก
ประกันหางดอก
แนวอื่นมาประกัน
โอ้แนวอื่นบ่ประกัน
แมน
คือบ่มีตำหนิหมองอื่นจังแนว
มึงเงินไม่มีตำหนิอันนี้ประกันหางดอกแท้
แต่ว่าประกันหางดอก โอ้โหหางดอกเนี่ยแสดงว่าแกมีหางดอก
บอกเลยว่าหางดอกตัวนี้ครับ
โอ้ตัวนี้มีหางดอกสัมพอผมว่ามาเปิดยังเก่าที่ผ่าผมว่ากล้วยคือยังเป็นโตเป็นตนอยู่สันดิ
นี่หางดอกครับ 95ย้อนหางดอกอีกละ
แต่ว่าค่ะผู้เพิ่นไปพัฒนาต่อ
แต่ธรรมดาคันโมหางดอกก็ที่45พุ่นละ
ห้วยมันก็เป็นพุ่นแล้วครับ
มันหางดอก
สีดีสำตัวเนาะ
ครับสีแบบเล่างามงาม
ล่ำเงาพร้อมตัวนี้แข้งขาดีบ่ธรรมดาเลยตัวนี้เนาะ
เล็บกระมนงามขนาดนี้
เมื่อเล็บม่นเล็บแจบดีสำนี้พุ่นน่ะ เล็บจอดดีพี่น้องเฮาพุ่นเล็บน้อยก็ม่นดี
เดี๋ยว
โอ้
โอ้ยแมงวันมาหลายครับ
95ย้อนหางนี่เนาะโอ้
<laughs> หางดอกหางดอก
ย พี่น้องแนวทางขั้นในการพัฒนาถ้าพี่น้องบ่ตีบ่หยังก็คือเพิ่นเอามาไว้พัฒนาถ้าใส่ควายดอนนะพอเนาะ
ครับ
ถ้าใส่ควายดอนนะครับ
เอานี่มีลูกเจ้าสั้นเนี่ยตัวหนึ่ง
หลายมาได้ตัวนี้
ตัวนี้บ่
ครับ
ตัวนี้ก็บ่แพงดอก เอาแค่16คันละ
16เนาะ เนี่ย16จังซี่แล้ว
133
133
ทกขาไม่ละ หูคักเด้ตัวนี้แม่อ้างกับใหญ่พร้อม
เป็นควายออกอ้างออกเนาะตัวนี้เนาะ
หัวหมอทอง
โอ้ขวด
ขวนสองทางงามงามนี่เฮี้ยงกันทีดี
คูเลยตัวนี้
สอง คู่เลย
คูเลยเอาขวนหลายแต่ครับเนี่ยตัวนี้ไหม
เกินเต็มหลังอยู่
พุ่นน่ะอยู่อันอยู่หมองสวงมันแม่น3มันติพุ่นน่ะ
แม่นครับแม่น
4ป้าดขวนมาหลายแต่ยางออกมันนะพอยางออกไปทางนี้กันนะ
ข วนเต็มหลังไงยังวะ
กำไรแขงกำไรขามีดีเต็มตัวงามตัว
หน้าหลังมีเบิด
โอ้ขวนหลายอีหลีตัวนี้พุ่นน่ะพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ
หูพร้อม
โอ้อ่างไงตัวนี้เนาะครับเนาะ
เกินละอ้างกัน ตู้ดินพอดีเห็นมันทอัง
อ่างไงอ่างไงต วนี้พุ่นเหยียดข้านพุ่นเหยียดข้านพุ่นน่ะ <laughs> โอ้ได้การเท่าไหร่ก่อนตัวนี้ 16คันยกคูไปได้หลายบ่ยกคูไปนี่
16ครับ ได้ถือกี่ได้แต่อันยกคู่ <laughs> เอายกคู่เลยก็ได้ครับ
โอ้มีจิ้มหน่อยผมตัวนี้ไหม
ครับ
โอ
มีห้างเปิด้สิน
ในห้างเปิดสินก็มี ควัน
เบิ่งไหมเบิ่งไหม
แต่มันก็ถ่ายสูงก็ดีพอเนาะ
สูงอยู่ครับ
โอ้แชร์หลังดีตัวนี้แชร์หลังดีหลังตรงดี
เปียดขึ้นนอนในผลนะจักหน่อย
แมนแมนแมนหลังตรงดีดีพี่น้องครับตัวนี้หลังตรงดีพักเลย
หูคัก
ผลพี่น้องครับโอ้ขวัญไม่ห่างเปิดสินเต็มเลยมีจิ้มหน่อยพร้อมคุณ นั่นพี่น้องเบิ่งเอา
มักหัวเอาตัวนี้เด็กน้อยเลี้ยงก็ได้
เชื่องดีแห้งที
สองกิม
เป็นแต่เชื่องดอกขั้วตัวนี้เป็นแต่ทุนอยู่มันงุมงับงุมงับดีอยู่ ป๊าดพี่น้องมึงคูนี่
เอาเป็นคู่รถได้หลายอยู่ตัวนี้
ได้การ ไม่ได้หลายอยู่เนาะ
<laughs>
ว่าจะว่าขาดขึ้นไปเลยเนาะ
แม่นยูเทิร์นกับขาย
อยู่ตรงไหน <laughs>
<laughs>
โอ้ยอันข้อว่างให้หลายนั่นเป็นหยังผ่อน
คอกงัวครับ
ของงัวเนาะ
งัวอันบามันเลือดผสม
อ๋อลูกผสม
ลูกผสม
แต่ว่าเจ็ดแปดเลือดร้อยผลนั้นวะ
กะงามอยู่ครับ
งามอยู่
ตัวละแสนขึ้นอยู่
อ๋อเดี๋ยวมีโอกาสผมก็จะมาเปิดงัวดอกคันนี้พอขายเด้อ
<laughs> ครับครับแล้วก็ออกอยู่แถวคุ้ยมาใส่เบิด
โอ้เอาจังเบิ้งเนาะในคลิปรุ่นเนาะ
ครับครับ
ครับพี่น้องครับมักตัวไหนนะครับสนจิตสนใจตัวไหนพี่น้องจังมาเบิ้งเอาเด้อพี่น้องเด้อว่าสิเปิด2ตัวก็เลยกลายเป็นหลายตัวแต่ว่ากับมาเบิ้งเอา
เปิดสู้ตัวนั่นละ <laughs> มาเบิ่งเอา
เนาะมาเบิ้งเอาเนาะ
ครับคันถือใจตัวใดก็เอาตัวนั้นนะครับ
อาจจะมี แมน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 
เพราะมันหลายมันเลี้ยงมาได้
บางเทียน
<laughs> มันหลายโพด
เฮาหาหยามันเมื่อยเนาะ
ครับมันเมื่อย
หาเบอร์150กว่ามายืนทั้ง2ตัวพ่อ
<laughs> งามๆบ่
<laughs> ครับงามๆเอา
ขึ้นว่าอยู่ขึ้นว่าอยู่
ครับมักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดจังโทรมาสอบถามนะไม่พอแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พ่อไว้สำนิทสักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ